ผลจากการแต่งกิ่งมะนาวนะคะ ตอนนี้มะนาวออกนี่ออกดอกเต็มไปหมดเลยค่ะ เพื่อนๆ นี่ทุกกิ่งออกลูกออกดอกกัน น่ารัก สงสัยเต็มต้นแน่ ฤดูนี้ เขาเรียกว่าวิธีการแต่งกิ่งให้มันสาว นี่ ให้มันสาวก็คือแต่งไปเรื่อยๆเนี่ย พยายามตัดกิ่งไป อืม นี่ โอ้ ทั้งดอกทั้งอะไรเต็มเลยทุกคน นี่ โอ้โห แล้วมะนาวต้นนี้นะคะ บอกไว้เลย ออกลูกมานี่นะ ลูกจะใหญ่มาก และเป็นมะนาวไร้เม็ดค่ะ นี่ อืม นี่นี่ โอ้ น่ารัก นี่เต็มเลย นี่มีลูกนี้โผล่มาหนึ่งลูก ใหญ่กว่าเพื่อนหน่อยนึง นี่ นอกนั้นกำลังรอผลใหญ่นะคะ เพิ่งออกดอก เต็มต้นเลยเพื่อนๆ ทุกกิ่งเลยค่ะ นี่ เป็นพันธุ์มะนาวไร้เม็ดนะคะ เป็นมะนาวแป้นลูกใหญ่มาก เวลาออกมาที นี่ ฟอร์มสวย ก่อนจะมาเป็นแบบนี้ก็คือทำการแต่งกิ่งหลอกสาวนะคะ ก็คือการตัดกิ่งออกบ่อยๆ ให้ต้นมันโล้นๆ พอถึงช่วงฤดูนี้เขาก็จะออกกิ่งออกดอก ผลผลิตแบบงามมากเลยค่ะ นี่ อืม